ประวัติศาสตร์หนังไทยไม่เคยมีปรากฏการณ์นี้มาก่อนนะครับผมนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องคายอ้อจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่อำนวยการสร้างโดยบอสโจยมนินทร์นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นกระแสเป็นที่ฮือฮาระดับประเทศตั้งแต่หนัง อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเผยชื่อเรื่องออกมาแล้วณงานบวงสรวงนะครับบวงสรวง คายอ้อเนี่ยก็ สื่อใหญ่ๆหลายๆสำนักทั่วประเทศก็ตีข่าวนี้ขึ้นมานะครับเรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ โอ้โหไม่น่าจะต่ำกว่าหลักร้อยล้านพันล้านนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีปรากฏการณ์อย่างหนึ่งนะครับที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในประวัติศาสตร์หนังเนี่ย อ่าอ่าก่อนอื่นเราจะมาพูดถึงนี้เรื่องนี้เนาะเรามาขออัปเดตงานของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อนนะครับมื้อนี้นะครับพี่น้องครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงเพลินกะอ่อนทั่วนะครับกรุงเทพแล้วก็ภาคกลางเนี่ยเป็นรอบสุดท้ายนะครับผมวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับผมสาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงอยู่ที่ตลาดรวยทรัพย์บางพีบางบ่อสมุทรปราการนะครับผมอืม อ่าพี่น้องอยู่แถวแถวกรุงเทพอยู่แถวภาคกลางอยู่โซนใกล้เคียงก็อย่าลืมไปเบิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม on tour รอบสุดท้ายก่อนปิดฤดูกาลนะครับผมและเพิ่นจะปิดฤดูกาลในวันที่ วันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนี้ปิดฤดูกาลเหลืออีกไม่กี่วันเองประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะเหลืออีกหนึ่งสัปดาห์ก่อนปิดฤดูกาลฟ้าวไปเบิงพี่น้องครับฤดูกาลนี้เพิ่นจัดใหญ่จัดเต็มแห้งใครยังไม่ได้ดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลนี้ หกหกถึงหกเจ็ด เนี่ยรีบไปดู รีบไปเบิงเพราะว่าปีนี้เพิ่นมาเต็มเพิ่นมาเต็มเพิ่นสมศักดิ์ศรีเพิ่นอีหลีครับมาเต็มมากๆอ่ะฟ้าวไปเบิงนะพี่น้องเด้อ แล้วก็วันปิดฤดูกาลเรามีนัดกันหรือเปล่าผู้ใดสิไปแน่คอมเมนต์มาแน่เด้อพี่น้องเด้อ ปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนี้นะครับผมใครจะเดินทางไป อ่าไปมือปิดฤดูกาลคอมเมนต์เขามาแน่แต่ปิดฤดูกาลนี้บอกได้เลยว่ายิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้ฤดูกาลที่แล้วแน่นอนบ่าวโจดีไซน์กับทีมงานพี่น้องครับเดินทางไปวันปิดฤดูกาลของฤดูกาลที่แล้วโอ้โห ผมบอกเลยเลยว่าแต่แต่ผมเบิ่งหมอลำมายังไม่เคยเห็นอะไรที่มันอลังการขนาดนี้มาก่อนฤดูกาลที่แล้วนะแต่ฤดูกาลนี้เชื่อว่า จะต้องไม่แพ้ฤดูกาลที่แล้วแน่นอนเห็นว่าเวทีใหญ่สองเวทีตั้งปะทะกัน อ่า เวทีใหญ่สองเวทีตั้งปะทะกันและคนที่ยังอยู่อ่ายังรับชมอยู่ที่บ้านคนที่ไม่เดินทางไปก็ ยังมีไลฟ์สดกลุ่มปิดให้ชมนะครับผมซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปเลยที่ทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง เนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมแฟนเพจนะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปเลยคุณจะได้ไม่พลาดนะครับไม่พลาด ไม่พลาดโชว์ดีๆงานดีๆแล้วก็ไม่พลาดความสนุก ความยิ่งใหญ่อลังการตื่นตาตื่นใจแน่นอนครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปด้วยพี่น้องเด้อ อ่ะแล้วล่าสุดนะครับเห็นทางบอโจเพิ่นก็ได้ลง เพิ่นได้แชร์แชร์รถบัสนะครับรถบัสที่จะมาเข้าฉากสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเข้าฉากหนังคายอ้อเนี่ยพี่น้อง มาเข้าฉากหนังคายอ้อเป็นรถบัสร้อยเอ็ดเสรภูมินะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงป๊อด รถบัสในตำนานครับรถบัสในตำนาน ผมสิหาให้เบิ่งว่าทางเพจอ่าแจ้งข่าวร้อยเอ็ดบ่เดี๋ยวเด้ออ่ะแจ้งข่าวชาวร้อยเอ็ดนะครับได้ลงข่าวบอกว่าเข้าฉากแรกรถเมส้มเสรภูมิร้อยเอ็ดรถในตำนานเข้าฉากหนังดังคายอ้อเริ่มถ่ายทำที่ร้อยเอ็ดนะครับนี่นะครับผม รถบัสในตำนานรถ รถเมส้มในตำนาน นี่ เป็นเสรภูมิร้อยเอ็ดนะครับผมมิตรรุ่งเรืองร้อยเอ็ดนะครับเห็นเพิ่นเอามาเซตใหม่อยู่ได้พี่น้องครับเพิ่นใส่คำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้าไปเดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่ง นี่เอามาเสร็จแล้วนะ เป็นร้อยเอ็ดเสรภูมิสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอ่า และตอนนี้เห็นทั้งทีมงานเนาะน่าจะเปิดกล้องแล้วไหมหรือยังไง ผมก็บ่ค่อยได้ตามข่าวช่วงนี้เพราะว่าผมขับรถเดินทางหลายพี่น้องครับ เห็นเพิ่นไปอ่า ตอนนี้อยู่หออันเขาเอิ้นหยังนะ หอคอยแหมหอโหวตนั่นแหม อยู่กลางเมืองร้อยเอ็ดนั่นแหมพี่น้องเดี๋ยวผมหาก่อน สละหาบ่เห็นละคือเห็นเพิ่นโพสต์อยู่หนึ่ง เห็นเพิ่นโพสต์แวบๆอยู่พี่น้อง สักครู่เด้อสักครู่เด้อ นี่โพสต์นี้โพสต์นี้ บอโจเพิ่นมีหลายเฟซผมหายาก อ่ะโพสต์นี้บอกว่า ล่าสุดทีมงานคายอ้อเราอยู่ที่นี่แล้วครับให้ถ่ายตรงไหนเอ่ยนี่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  เอ๊ะ ไปว่าอ๋อแสดงว่าเพิ่นไปเบิ่งสถานที่ไทยภาพยนตร์ อืมแต่ละฉากน่าจะมีฉากที่ร้อยเอ็ดตรงนี้ก่อนใช่ไหม ก็ต้องมารอติดตามกันนะครับ อ่ะโอเคครับผมแล้วมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมล่าสุดผมเห็นทางเพจคนมักหมอลำนะครับของเบาโดงเนาะคนมักหมอลำนะครับได้ลงไว้นะบอกว่าประวัติศาสตร์หนังไทยไม่เคยมีปรากฏ อ่าเหมาโรงภาพยนตร์ ยี่สิบเจ็ด รอบ หนังยังไม่วางตัวนักแสดงมีคนจองรอบแล้ว หนังยังไม่มีชื่อเรื่องมีคนเหมารอบแล้ว แล้วก็หนังยังไม่บวงสรวงมีคนเหมารอบแล้ว หนังยังไม่เปิดกล้องมีคนเหมารอบแล้ว แฮชแท็กคายอ้อ คือเรื่องแรกที่สร้างปรากฏการณ์นี้ สุดๆ ขอให้ทะลุ หนึ่งพัน ล้านนะครับผมทางเพจคนมักหมอลำเพิ่นได้ลงไว้เนาะขออนุญาตด้วยนะครับ นี่นะครับผม นี่ แต่แต่กับแมนได้พี่น้องครับ ผมกับว่าแมนนะ แต่ว่าอาจจะสมมติว่าเห็นหนังยังหนังดัง ๆ หนังเรื่องดัง ๆ ฟอร์มยักษ์นะ เพิ่นจะเหมาโรงภาพยนตร์ให้อ่า ให้นักเรียนอย่างไปเบิงเสียไหม ให้คนไปดูกันนั่นจากที่หนังเพิ่นเริ่มฉายแล้ว แต่ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อหนังเรื่องคายอ้อเนี่ยเป็นหนังเรื่องแรกที่มีคนแห่เหมารอบหนัง ตั้งแต่ยังบ่เปิดกล้อง มีคนแห่เหมารอบหนังตั้งแต่หนังยังบ่ได้วางโตนักแสดง มีคนแห่เหมารอบหนังตั้งแต่หนังยังบ่มีชื่อเรื่อง ตั้งแต่ก่อนเพิ่นสิเผยชื่อเรื่องคำว่าคายอ้ออีกเด้ คนเหมารอบหนังเยอะแล้วนะ อืม แล้วก็หนังยังไม่บวงสรวงเนี่ยก็มีคนเหมารอบหนังแล้ว อ่า มาเบิ่งกันพี่น้องครับ ผมเชื่อว่าหนังเรื่องนี้จะต้องเป็นปรากฏการณ์ใหม่อีหลี จะต้องเป็นหนังที่ถูกพูดถึง และอาจจะได้ไปฉายถึงต่างประเทศเลยนะ เพราะตอนนี้นะครับตลาดหนังไทยเนาะ ตลาดหนังไทยนะครับ เพื่อนบ้านเนี่ย ประเทศใกล้เคียงในอาเซียนของเราเนี่ย ให้ความนิยมกับหนังไทย เพราะว่าอย่างหนังไทยทำออกมาดีมาก เราเชื่อโลดว่าไม่แน่นะ ไม่แน่หนังเรื่องนี้นะโกอินเตอร์แน่นอน ผมฟันธงเลย อาจจะโกอินเตอร์แน่นอน ประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงเนี่ย ซื้อไปฉายแน่นอน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เคยเว้าไว้นะครับผมบอกว่าจะพาพ่อโจรวยพันล้าน จับเงินพันล้าน อันนี้อาจจะมาจากตรงนี้เลยพี่น้องครับ โอ้โหขนลุกอีหลีขนลุกอีหลีพี่น้องอ้ายมาเบิงแล้วมือปิดฤดูกาลเห็นเพิ่นว่าเพิ่นจะมีถ่ายฉากหนังนำพี่น้องครับ จะมีถ่ายฉากหน้าเวทีด้วยนะครับปิดฤดูกาลในวันที่ ยี่สิบเก้า นะถ้าเป็นบ่าวโจดีไซน์ไปก็อาจจะได้เข้ากล่องนำเพิ่นได้พี่น้องครับ อาจจะเป็นดาราแบบแบบเด้เป็นตัวประกอบก็ยังดีเนาะเฮาเนาะพี่น้อง อืมอ่ะเข้ามาเบิ่งอ่ะบอสโจก็บอกว่าสมพรเนาะครับนะครับ อ่า อีหลาน้อยเว้า อีหลาน้อยเว้าบ่ผิดดอก สิพาพ่อโจจับเงินพันล้าน นี่ เอ๊ะ คอมเมนต์นี้มาแต่ไสผมว่าเวอร์ไปครับพันล้านว่าสั่น ก็ก็ไม่เวอร์นะพันล้านไม่เวอร์นะ เออไม่เวอร์นะรอดูก่อน อาจจะเป็น อุ้ยเพราะว่าแฟนคลับเพิ่นหลาย แล้วหนังเรื่องนี้บ่บ่แม่นแค่ว่าเฉพาะแฟนคลับของสาวน้อยนะครับผม หนังเรื่องเนี้ยคนทั้งประเทศอะอยากดูแน่นอน เพราะว่าเขาอยากจะฮู้จักคำว่าคายอ้อ ผมเองผมยังบ่เข้าใจเลยว่า ได้ยินมาตั้งแต่เด็กอะคายอ้อคายอ้อหมอลำเนี่ย ยกอ้อย่อคู่จังซี้เฮาก็ยังบ่บ่เข้าใจ ยังไม่รู้ความหมายของคำนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์มาถาเบิงว่า ทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งบอโจ จะถ่ายทอดออกมาแบบใด แต่เชื่อว่า อินปังอลังการแน่นอนครับผมฟันธงเลยอ่าโอเคครับผม สาธุเดอพันล้านมาอีหลีเนี่ยเนาะพันล้านพันล้าน ขอให้ได้พันล้าน อืม เป็นปรากฏการณ์อีหลีอู้ถ้าหนังออกมาได้พันล้านเนาะ อย่างต่ำๆผมก็ว่าไม่น่าจะต่ำกว่าหลักร้อยอ่ะ เนาะ อืม แต่ว่าจะถึงพันล้านไหม ก็ต้องมารอลุ้นกันว่ากระแสของหนังจะไปได้สุดแค่ไหน แล้วก็เพิ่นจะถ่ายทอดออกออกมาแบบใด อ่า จะถ่ายทอดออกมาแบบใด แต่ผมเชื่อว่า คนทั้งประเทศเนี่ย อยากเบิ่งแน่นอน อยากดูแน่นอน เพราะว่า เป็นเรื่องราวที่ คนอยากฮู้แหม แล้วเขาก็ยังบ่ได้เข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์คำว่าคายอ้อคืออิหยังคายอ้อเป็นมายังไง แล้วก็ ว่าเพิ่นสิถ่ายทอดออกมาแบบใดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะโอเคครับ รอติดตามนะครับผม น่าจะเริ่มเปิดกล้องเร็วๆนี้นะครับ ผมเห็นว่า ยี่สิบหก ใช่ไหมเห็นบอสโจโพสต์อยู่แต่ผมก็ไม่แน่ใจในวันก็น่าจะสิ้นเดือนนี้แหละ แล้วก็เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศนะครับผมในวัน วันที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าเป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับอ่ะเราติดตามกันนะครับ ผมแหละคนหนึ่ง หาเงินเหมารอบหนังถ้าถ้าบอมี่กะสิ ไปเบิ่งหลายๆรอบเอาละกันเนาะพี่น้องเนาะเนาะ หาบอมี่เนาะไม่ถูกหวยสักทีไงพี่น้องบ่บ่ถูกหวยจักเทือ อืมอ่ะโอเคครับมื้อนี้บ่าวโจดีไซน์ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ